สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้ครูโจมีคลิปดีโอการอ่านแจกลูกสะกดคำสระอามาให้นักเรียนได้เรียนรู้นะคะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะการแจกลูกสะกดคำสระอา สวัสดีค่ะน้องๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะเมื่อครั้งที่แล้วเราได้รู้จักกับพยัญชนะที่เป็นอักษรสูงอักษรกลางและอักษรต่ำไปน้องๆจำได้ไหมคะว่าพยัญชนะที่เป็นอักษรกลางมีอะไรบ้างใช่แล้วค่ะพยัญชนะที่เป็นอักษรกลางคือกอไก่จอจานดอเด็กตอเต่าดอชดาตอปตักบอใบอไม้ ปปลาออ่างแล้วยังมีใครจำได้ไหมคะว่าสระตัวนี้คือสระอะไรและอ่านว่าอะไรใช่แล้วค่ะสระที่น้องๆเห็นคือสระอาอ่านว่าอาเอ ถ้าเราเอาพยัญชนะที่เป็นอักษรกลางมารวมกับสระอาล่ะจะเป็นยังไงนะตามไปดูกันเลยกาคำว่ากามาจากกอไก่ประสมกับสระอาสะกดว่ากออาอ่านว่ากา คำว่าจามาจากจอจานประสมกับสระอาสะกดว่าจออาอ่านว่าจาดา คำว่าดามาจากโดเด็กประสมกับสระอาสะกดว่าดอ,อาอ่านว่าดาตาคำว่าตามาจากตอเต่าประสมกับ สระอาสะกดว่าตออาอ่านว่าตาบาคำว่าบามาจากบอใบไม้ผสมกับสระอาสะกดว่า บออ,อ่านว่าบปลา,าคำว่าปามาจากปอปลาผสมกับสร,ระอาปรากฏว่าปอ อาอ่านว่าอาอาคำว่าอามาจากออ่างประสมกับสระอา สะกดว่าออาอ,อ่านว่าอาจากลูกสะกดคำที่มีสระอาแล้วเรามารู้จักความหมายของคำกันนะคะเริ่มจากคำแรกคือกาหมายถึงนกตัวสีดำ ร้องกากานอกจากคำว่ากาจะหมายถึงนกตัวสีดำร้องกากาแล้วยังหมายถึงภาชนะสำหรับใส่น้ำหรือต้มน้ำด้วยนะคะคำว่าตาหมายถึงส่วนหนึ่งของร่างกายคนและสัตว์ทำหน้าที่มอง หรือดูสิ่งต่างๆรอบตัวนอกจากนี้คำว่าตายังหมายถึงพ่อของแม่ด้วยคำว่าปาหมายถึงคว้างไปด้านหน้าเช่นผู้ผ่าเล่นป่าเป้ากับเพื่อนๆ คำว่าอาหมายถึงน้องของพ่อวันนี้หมดเวลาแล้วน้องๆอ,อย่าลืมกลับไปทบทวนการแจกลูกสระอากันด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ